Come and fly, come and fly away with me.
VR Sport รับออกแบบจัดทำเสื้อกีฬาเสื้อรุ่นเสื้อทีมเสื้อหน่วยงานต่างๆแบรนด์จุกโรโทร 0816646143 ย้ำ 0816646143
นี่เราอยู่บริเวณอ่าวกล้วยนะครับผมทุกคนนี่น้ำอย่างใสครับผม น้ำใสมาก นี่ครับอ่าวกล้วยที่เรามากางเต็นท์นอนกันตรงนี้นะผมบริเวณนี้นะครับ นี่ครับผม ดูน้ำดูน้ำ น้ำอย่างใส นี่บรรยากาศโดยรอบนะผมทุกคนบริเวณ ข้างเรือเรานะครับผม นี่เราก็อยู่บริเวณ อ่าวกล้วยนะผมอ่าวกล้วยที่เรามาเล่นน้ำกันนะครับ นี่เรือพาวิดามารีนนะผม จากร้านบุญยืนไฟเบอร์กลาสนะครับ น้ำอย่างใสอะทุกคนตอนนี้ นี่เราก็ทอดสมอครับผมเล่นน้ำก่อน หลังจากที่เรา ออกมาจากบ้านแต่เมื่อคืนครับตี 3 <laughs> แต่เรารอเวลานะรอเวลาน้ำขึ้นเมื่อคืนนะครับผม นี่ครับผมใครสนใจเรือก็ลองติดต่อกับร้านบุญยืนไฟเบอร์กลาสนะผม เรือ สั่งจากร้านบุญยืนไฟเบอร์กลาสนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศบริเวณรอบหาดนะผม อ่าวกล้วยไง น้ำยังใสทุกคนเดี๋ยวดูบรรยากาศใต้น้ำนะผม นี่ครับผมคือบรรยากาศบริเวณบนหาดนะผมบนหาดอ่าวกล้วยนะผมนี่ หาดทราย หาดขาวนะผมทรายขาวน้ำใสมากนี่ ก็อยู่บริเวณที่เรา จอดเรือนะผมนี่ เดี๋ยวเราก็จะมาตีหมึกกันบริเวณนี้นะผม จะตีหมึกเลาะไปบริเวณของแหลมนู้นนะผมเนี่ยบริเวณเนี้ย เดี๋ยวเราจะตีหมึกกันนะผมลอง ตีหมึกกันดูสำหรับวันนี้นะวันแรกที่เรามากัน คืนนี้เราก็เดี๋ยวดูหาหมายหาเหยื่อ เอาไว้ตกปลาบริเวณ แถว แนวหินนะผม กองหินแถวๆนี้ดู อย่างที่เรามารอบที่แล้วนะผมที่ไต่เคยพามา ตีหมึกแล้วก็ตกไอ้เกยกันบริเวณกองหินนะผม เดี๋ยวติดตามรับชมกันนะผมว่าวันนี้เราจะได้ตัว หรือได้ปลากันหรือเปล่านะผมสำหรับวันแรกของเรา ที่มา บรรยากาศโดยรอบ โอ้ยน้ำใสมากเลยทุกคนไม่อยากตกปลาแล้วอยากเล่นน้ำแล้ว น้ำอย่างใสครับ ดูบรรยากาศโดยรอบครับผม น้ำใสมาก หายาก อยากเล่นน้ำไปดิ <laughs>
มุดหน่อยมุดมุดหน่อยมุด
ก็